สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะได้ที่ RMUTP LIVE ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่ฝนหยิบยกนำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรานี้เองค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการ MOU นะคะเป็นการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกันแบบหลากหลายเลยนะคะเพื่อเป็นการยกระดับนะคะในเรื่องของการศึกษาการวิจัยแล้วก็นวัตกรรมระหว่างทางราชมงคลพระนครกับหน่วยงานต่างๆกันหลายหน่วยงานเลยทีเดียวค่ะอย่างในครั้งนี้นะคะทางราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกับทางอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครยกระดับการศึกษางานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมร่วมกันค่ะ โดยการ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการและวิจัยในครั้งนี้นะคะก็จะมีดร.ณพวรพล รัศดิวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทร.พระนครนะคะเป็นประธานลงนามความร่วมมือกับดร.ชมพูนุชบัวบังสนนะคะผู้อำนวยการสอก.ค่ะในการที่จะผลิตบุคลากรการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยนะคะเพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนากำลังคนด้านของอุตสาหกรรมนั่นเอง โดยท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะก็บอกว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยทางราชมงคลพระนครของเรานะคะก็เป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่จัดการเรียนการสอนทางด้านของสายวิชาชีพและสุดท้ายตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะการจัดการเรียนการสอนในระดับปวช. ปริญญาตรีแล้วก็ระดับบัณฑิตศึกษาก็ยังคงยึดมั่นในการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้ค่ะมีความเชี่ยวชาญด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภายใต้วิสัยทัศน์ราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการค่ะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะมหาวิทยาลัยก็ได้มีการลงนามความร่วมมือผ่านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆหลายสถาบันเลยค่ะรวมถึงสถาบันอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครนะคะในการผลิตบุคลากรของสถาบันระดับฝีมือระดับเทคนิคแล้วก็ระดับเทคโนโลยีในสาขาที่ขาดแคลนตามนโยบายของทางรัฐบาลด้วยและความต้องการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในการเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ระดับบัณฑิตศึกษาทั้งในภาคปกติเวลาราชการหรือว่าภาคพิเศษค่ะรวมไปถึงด้านของวิชาการนะคะโดยการจัดการเรียนการสอนร่วมกันระหว่าง2หน่วยงานในลักษณะของปริญญาที่2นะคะสำหรับผู้ที่สำเร็จหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตนะคะให้สามารถเป็นการศึกษาแบบควบคู่หรือว่าจะเป็นการศึกษาเพิ่มเติมนะคะในรูปแบบของการสะสมหน่วยกิตตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนั่นเองนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการส่งเสริมทางด้านของการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์ให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรปวช ปวสนะคะของสถาบันอาชีวศึกษาด้วยเพื่อเป็นการรับโควต้าเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีค่ะโดยจะมีการคัดเลือกแล้วก็เป็นการจัดการเรียนการสอนร่วมกันสามารถเทียบโอนรายวิชาที่สำเร็จนะคะจากสอก.กับสาขาวิชาที่เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตบริหารธุรกิจบัณฑิตครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตในสาขาที่สัมพันธ์กับราชมงคลพระนครได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของการวิจัยค่ะก็ได้มีการส่งเสริมการวางแผนในการต่อยอดร่วมกันนะคะในการที่จะบูรณาการงานวิจัยต่างๆระหว่างศูนย์วิจัยแล้วก็บริการด้านนวัตกรรมของหน่วยงานเพื่อบูรณาการองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ร่วมกันตลอดจนเป็นการผลักดันนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยเชิงปฏิบัติการที่มีคุณภาพเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อประเทศได้ค่ะส่วนด้านของการฝึกอบรมองค์ความรู้ต่างๆนะคะเฉพาะด้านแล้วก็หลักสูตรบูรณาการนะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่ในระดับ Certificate นะคะแล้วก็ Non-Degree Course ร่วมกันระหว่าง2หน่วยงานด้วยก็จะเป็นการ Reskill นะคะแล้วก็ Upskill ให้กับบุคลากรแล้วก็ผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาต่อนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ความร่วมมือกับทางสมาพันธ์เยาวชนนักศึกษาทุนกัมพูชาในการที่จะพัฒนาการศึกษาและพัฒนาความร่วมมือทางด้านของวัฒนธรรมร่วมกันค่ะ ดร.ณัฐวรพล รัศรีวัชรบุญค่ะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะได้ลงนามทำความเข้าใจกับดร.โชคประสิทธิ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสารสนเทศและยังเป็นประธานกรรมการบริหารสมาพันธ์เยาวชนนักศึกษาทุนหรือว่า S2 นะคะซึ่งทั้งสองหน่วยงานก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการสร้างทรัพยากรมนุษย์เพื่อพัฒนากำลังคนของประเทศนะคะผ่านการพัฒนาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นด้านของวิชาการการจัดหาทุนการศึกษารวมถึงการแลกเปลี่ยนด้านของวัฒนธรรมศิลปะแล้วก็การกีฬาที่สอดคล้องกับภารกิจของทั้งสองหน่วยงานค่ะซึ่งหลังจากที่ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้แล้วนะคะก็จะมีกรอบระยะเวลาในการทำงานร่วมกันถึง5ปีนะคะซึ่งหลังจากนี้ไปเราก็อาจจะได้เห็นความร่วมมือระหว่างไทยเรานะคะแล้วก็ทางด้านของสมาพันธ์เยาวชนนักศึกษาทุนกัมพูชามากขึ้นในการที่ทั้งสองหน่วยงานนะคะก็จะมาร่วมกันพัฒนาทางด้านของการศึกษาแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ทางด้านของนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะที่มีการจัดสัมมนาสร้างโอกาสทางการเรียนรู้เปิดประตูสู่เส้นทางนักโภชนาการค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการนะคะจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดสัมมนาทางวิชาการนะคะในหัวข้อสร้างโอกาสทางการเรียนรู้เปิดประตูสู่เส้นทางนักโภชนาการซึ่งจัดขึ้นโดยน้องๆนักศึกษานะคะสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะในรายวิชาสัมมนาคหกรรมศาสตร์ดำเนินการสอนโดยอาจารย์วรธรป้อมเย็นนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้ด้านของโภชนาการและเส้นทางการเป็นนักโภชนาการในอนาคตค่ะโดยได้รับเกียรติจากคุณวาริสาสิริเวชยันต์นะคะนักโภชนาการระดับ 6 ฝ่ายโภชนาการวิทยาและโภชนาการบำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเป็นวิทยากรในการอบรมให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ ต่อกันที่ทางด้านของสาขาวิชาการออกแบบบรรจุภัณฑ์และเทคโนโลยีการพิมพ์นะคะก็เป็นน้องๆนักศึกษาเช่นเดียวกันที่ได้มีการจัดโครงการสัมมนาในหัวข้อเรื่อง The Brand ภารกิจกราฟิกพิชิตแบรนด์ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่3นะคะของสาขาวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์และเทคโนโลยีการพิมพ์ค่ะของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะได้ร่วมกันจัดงานโครงการสัมมนาวิชาการนะคะในหัวข้อเรื่อง The Brand ค่ะภารกิจกราฟิกพิชิตแบรนด์ค่ะและในโอกาสนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชาพิจักขณาค่ะคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบของราชมงคลพระนครนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับโครงการนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการรายวิชาสัมมนาการออกแบบบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้เกิดการพัฒนาทางด้านของความรู้แล้วก็ทักษะเกี่ยวกับงานกราฟิกนะคะสำหรับการสร้างแบรนด์สินค้าให้เกิดการจดจำนะคะแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าสินค้าทางตลาดตลอดจนเป็นการฝึกทักษะนะคะในการวางแผนงานรวมถึงการทำงานเป็นทีมสำหรับเด็กๆด้วยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.ชยาภา ปรัสพันธ์นะคะวิทยากรแล้วก็ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาภาพลักษณ์สินค้าและบริการนักออกแบบตราสัญลักษณ์บรรจุภัณฑ์ค่ะงานผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เป็นวิทยากรให้ความรู้โดยมีคณาจารย์นักศึกษาแล้วก็บุคคลที่สนใจให้ความสนใจในการเข้าร่วมงานกันเยอะทีเดียวค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะมาดูข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะในสาขาวิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะที่ได้มีการจัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้การผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทร์สุดคนึงค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และแผนของราชมงคลพระนครเป็นประธานในการเปิดโครงการค่ะซึ่งจุดประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนากำลังคนเสริมทักษะแล้วก็สร้างกำลังคนที่มีสมรรถนะนะคะด้วยการบูรณาการการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการทำงานโดยการปฏิบัติจริงในภาคอุตสาหกรรมค่ะหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็เครือข่ายร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องนะคะได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดรวมถึงยังเป็นการสร้างความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับสถานประกอบการเพื่อให้เกิดการผลผลิตที่เป็นประโยชน์นะคะตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษาไทยค่ะและสามารถให้มหาวิทยาลัยนะคะพัฒนาหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่ต่อไปสำหรับวิทยากรพิเศษในครั้งนี้นะคะก็คือศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์ฤทธิเดชค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาให้เกียรติบรรยายในหัวข้อการจัดทำหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่และกำลังคนที่มีสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปอุดมศึกษาไทยและแนวทางการเสนอหลักสูตรเข้าร่วมโครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ปีงบประมาณ 2566 ค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์สหรัฐวงศ์ศรีสะนะคะหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนท่านได้บรรยายในหัวข้อกิจกรรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่ซึ่งโครงการก็จัดขึ้นไปเมื่อวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครเราที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube นะคะได้ที่ช่อง RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ